วานนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยในการตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญและประชุมเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกการจราจรและการป้องกันลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรภาค ห้า ว่าการจัดงานเคาน์ดาวน์ในพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นห้างสรรพสินค้ารวมถึงงานสวดมนต์ข้ามปีทั่วประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุร้ายแรงแต่อย่างใดและวันนี้เป็นวันแรกที่ประชาชนจะเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครจึงได้สั่งการให้ตำรวจเตรียมพร้อมรับมืออำนวยความสะดวกจัดการจราจรตามแยกสัญญาณไฟการเปิดช่องทางพิเศษให้รถคล่องตัวมากที่สุดขณะที่นายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานถึงสถิติอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยหกสิบหก ครั้ง สาเหตุเกิดจากขับรถเร็วร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด ดื่มแล้วขับร้อยละ สามสิบจุดศูนย์สี่ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก ส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางตรงร้อยละ แปดสิบจุดเก้า ถนนกรมทางหลวงร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสอง โดยผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีมากที่สุด สำหรับจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่ สุราษฎร์ธานี จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือเชียงราย สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง สาม วันที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครั้ง สอดรับกับตัวเลขการดำเนินคดีที่พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยออกมาว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บังคับใช้กฎหมายจราจรใน สิบ ข้อหาหลักแล้ว รวม สองแสนหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย ได้แก่ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย ไม่สวมหมวกนิรภัย ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ ราย ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ราย ขณะที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเริ่มมีรถยนต์ของประชาชนเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครแล้วประมาณ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คัน และคาดการณ์ว่าในวันนี้จะมีจำนวนมากที่สุดประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน จึงได้กำชับให้ตำรวจทั่วประเทศปฏิบัติตามแนวข้อสั่งการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยเคร่งครัด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และลดจำนวนสถิติการเกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นเหตุอุบัติเหตุสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือสายด่วนฉุกเฉินของตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือตำรวจทางหลวง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม รัชตะ สุขสุภชัย รายงาน